ร้อนแรงเวทีนางงามน้องใหม่ Miss Super International แถลงข่าวประกาศชัด มอบโอกาสสาวงามที่คว้ามง รับเงินสดกว่า หก ล้าน พร้อมสานฝันสร้างอาชีพ ส่งต่อซอฟต์พาวเวอร์ให้มงไทยดังไกลไปทั่วโลก แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวดนางงามระดับประเทศเวทีน้องใหม่ที่ไม่ธรรมดา เพราะประกาศชัดเจนผู้ชนะคว้ามงรับเงินสดมูลค่ากว่า หก ล้านบาท เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆสำหรับเวทีน้องใหม่ไฟแรง เวทีที่ค้นหานางงามระดับประเทศ พร้อมสร้างอาชีพสำหรับผู้เข้าประกวดเวที Miss Super International โดยมีหัวเรือใหญ่คุณไนท์ธนสรจับมือกับเจ้าแม่คอสเมติก เอส ดี ซี พันล้าน คุณแอนวรพร และนางงามระดับโลก สาวนักแข่งรถเฟอร์รารี่ระดับโลก ดรยุ้ยกันทิชา ร่วมมือกันเปิดเวทีนางงามเพื่อสาวทุกคนที่มีฝัน และเป็นเวทีแรกที่ผู้สมัครสาวงามทุกคนจะมีอาชีพและมีรายได้ ท่านใดสนใจเตรียมตัวให้พร้อม ไปสมัครได้เลยที่เพจ Facebook ชื่อเพจ Miss Super International ค่ะ
ครับก็วันนี้นะฮะก็เป็นการเอ่อเปิดตัวเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะในปีหน้าเราจะมีเวทีประกวดนางงาม เป็นเวทีแรกที่ทุกคนที่เข้ามาประกวดเราจะได้อาชีพทั้งหมดนะครับเราก็จะมีเงินรางวัลสูงสุด เดี๋ยวสูงสุดเท่าไหร่เราจะแจ้งกัน เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะได้หุ้นส่วนที่เป็น partner ผมจะเป็นชื่อคุณแอน แล้วก็ทางคุณยุ้ยมาจอยในโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งในตัวโปรเจกต์นี้คุณแอนบอกซิว่าเงินรางวัลสูงสุดของเราเท่าไหร่
อ่า เวทีของเรานะคะ เวทีนางงามของเราจะเป็นเวทีแรกเลย ที่ทุกคนจะมีอาชีพกลับไป และก็รางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่า ได้รับรางวัลเงินสดและก็บ้าน รางวัลมูลค่ารวมกว่า หก ล้านบาทค่ะ
ครับ
และมากกว่านั้นนะคะ รางวัลที่สองและถึงรางวัลที่ยี่สิบค่ะ ได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
ทุกคน
อย่างนี้คุณสมบัติ
ทุกคนใช่ค่ะ
ใช่
คุณสมบัติของผู้เข้าประกวดที่จะเป็น Miss Super International ต้องเป็นอย่างไรคะ
อ่า เรารับอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ห้าสิบ ค่ะ
ห้ามห้ามมีบุตรแล้วก็ห้ามแต่งงานแค่นั้นเองนะครับ
ใช่
ค่ะ
ตรงนี้ต้องฝากด้วยเดี๋ยวเดือนธันวาเราจะมีการแถลงข่าวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงคุณยุ้ยก็ต้องอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันอยู่แล้วนะฮะยังไง
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ก็ส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาในเมืองไทยมาจับจ่ายใช้สอยด้วยค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ ส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะ คิดดีทำดีค่ะ
จริงๆ อย่างคุณยุ้ยมาร่วมในโปรเจกต์ Miss Super International ในฐานะที่เราเป็นอ่านางงามระดับโลกเกณฑ์การคัดเรามาสูงกว่าเดิมไหมคะ
ใช่
ค่ะ สำหรับเกณฑ์การคัดนะคะ ยุ้ยก็จะเลือกนางงามที่มี mindset ดีนะคะ Think positive ค่ะ คิดดีทำดีค่ะ สิ่งดีๆก็จะกลับมา ถ้าเกิดน้องๆขยันไลฟ์สดขายของทำงานพรีเซนเตอร์ ไม่ว่าจะได้เข้าวงการบันเทิง ยุ้ยเชื่อว่าคุณไนท์สามารถสนับสนุนได้ทุกอย่าง อย่างเช่น การถ่ายแบบเล่นละครนะคะ รวมไปถึงงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ คุณไนท์ก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทนะคะ เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นะคะ แล้วถ้าเกิดน้องๆมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ จะทำให้น้องๆนะคะ มีความมั่นใจแล้วก็สามารถยืนด้วยขาของตัวเองในระยะยาวค่ะ
แน่นอนว่าอย่างคุณไนท์ก็เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ว วันนี้พอมาจับในวงในเรื่องของวงการนางงาม เรากำลังมองหาผู้หญิงเพื่อไปต่อยอดในเรื่องอะไรได้บ้างคะ
ตอนนี้นะฮะก็ที่วางไว้นะครับเอ่อต้องขอเรียนอย่างนี้ว่าเราก็เป็นผู้ชายที่ดูวงการเอ่อนางงามมาตั้งแต่เด็กยันโต เรารู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเราอยากได้ผู้หญิงสักคนหนึ่งหรือว่านางงามสักคนหนึ่งเข้าในเวทีเราแล้วเขาเหล่านั้นเนี่ยมีอาชีพทุกคนแล้วสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เนี่ยผมถือว่าเป็นการที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเวทีของเราเนี่ยนะฮะผมก็ได้ทำเอ่อเขาเรียกว่าอาชีพให้ทุกคนที่เข้ามาสมัคร แม้กระทั่งคุณตกรอบคุณก็ยังได้อาชีพกลับไป แม้กระทั่งคุณไม่ได้เข้ารอบสุดท้าย อย่างน้อยคุณก็มีอาชีพหรือว่ามีความรู้ติดตัวกลับไปทุกคนครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างคุณแอนฝากเวทีดีๆแบบนี้หน่อยได้ไหมคะ เราเชื่อว่าจะต้องมีสาวงามอีกหลายคนที่สนใจในเวทีดีๆแบบนี้อะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ทุกคนจะมีอาชีพติดไปด้วย กลับไปด้วย แล้วก็ เอ่อ จริง ๆ มีราย รายละเอียดกว่านี้เยอะเลยค่ะ แต่เราขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวรอแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณไนท์ฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ ก็อยากฝากว่าเอาง่ายๆเลยนะครับ ใครอายุที่ สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ แล้วอยากจะเป็นนางงามที่มีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าคุณสมบัติตามที่เราต้องการรายละเอียดเนี่ยนะฮะ เข้ามาสมัครกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมีเว็บไซต์กับเพจ แล้วก็เอ่อช่องทางติดต่อต่างๆ มากมาย อย่าลืมนะครับ ชื่อ Miss Super International แล้วก็เจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ